ก็กราบสวัสดีทุกคนวันนี้ผมมาอยู่ในแมป SCP สามศูนย์ศูนย์แปด นะทุกคน เป็นห้าง IKEA นะ ในเวอร์ชั่น สองจุดเจ็ด นะทุกคนอะวันนี้ผมก็จะมาสร้างบ้านนะ ทั้งนี้เราก็จะใช้เวลาแบบก็เยอะอย่างนี้นะอะประมาณนี้ นี่ก็คือวันที่สามแล้วนะทุกคน วันที่สามปรับเป็นวันที่สามนะ โอเคเดี๋ยวเราก็จะมาสร้างกระจกกันเลยนะ ก็เป็นกระจกที่ดูใสมาก เพราะว่าเราจะใช้ไฟจากห้าง IKEA นะ อืม เราก็จะติดไฟด้วยนะ โอเคทุกคนก็คิดว่าบ้านเราจะรอดไหม ผมว่าบ้านต้องรอดแน่ อันนี้เราก็มาติดกระจกกันนะ ติดไปจึ๊บโบ๊ะเขาให้แบบนี้สวยๆเลย อ่ะ อันนี้มันมีรูนะทุกคน เดี๋ยวผมก็จะหาไอแผ่นสีม่วงๆมาติดเหมือนกันนะ โอเค ก่อนแรกกดไปเลย แล้วเราก็จะมาเปลี่ยนลายนะ อืม เป็นอันไหนดี เออ อันไหนอะ มันคืออันไหนอะ หาก่อนนะทุกคน อืม เป็นอันนี้หรือเปล่า เนี่ยเนี่ยเนี่ยน่าจะเป็นอันนี้ เออ อันนี้แหละ โอเค แล้วเราก็จะเปลี่ยนเป็นสีม่วง เมื่อกี้ผมเสกอะไรมา อ๋อ ไม่ได้เสกอะไรมา <laughs> ตกใจหมด แต่เสกแผ่นสีม่วงนี่มา โอเค มันไม่สวยนะทุกคน เดี๋ยวเราก็ทำการโบ๊ะเข้าให้ อันนี้คือผมมาพากเสียงนะ ผมลืมบอกไป ผมมาพากเสียงนะทุกคน อืม คือตอนแรกๆอะคือเสียงไม่ค่อยดี ผมก็เลยต้องมาพากนะ แต่แต่คลิปอื่นๆนะ ยังไม่ได้พากนะทุกคน เป็นไอคลิปที่ผมพูดไปเลยนะ อันนี้คือคลิปที่ผมมาพากนะ คลิปใน IKEA คือคลิปแรกนะ คือคลิปที่มาพากบ้างนะ ไม่เคยพากเลย อ่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาเปลี่ยนเป็นฟอสฟิลนะ แต่ก่อนแรกเปลี่ยนสีชมพูก่อนนะ แล้วเราก็จะมาเปลี่ยนเป็นฟอสฟิลอันนี้เลยนะ เป็นกระจก กดออกมาแบบนี้ แล้วเราก็โบะเข้าให้ด้วยนะ มา โห มันวางยากมากเลย โอ้ย มันจะวางยังไงนะ สีเขียวโบะเข้าให้แบบนี้ สวยๆเลย อ่า สวยๆ แบบนี้เรามาโบะกัน โบะเข้าให้แบบนี้ จึ๊บ อันนี้ผมก็ วันนี้ ผมขอว่าอย่า อย่า อย่าหลุดนะ อืม อย่าหลุดก็พอ ถ้าหลุดนี่อือแต่ตอนนี้ก็เป็น คืนที่สามนะทุกคน เป็นคืนที่สามนะ อันนี้ผมก็ขอปรับเป็นคืนที่สี่แล้วกัน เพราะว่า อันนี้ผมติดมันมันติดดูมันไม่สวยมันยืดออกไปอ่ะ อืม โอเคแบบนี้มันถึงจะสวยนะทุกคน คือผมก็ไม่ได้ออกไปนอกบ้านด้วยสิ ผมไม่ได้ออกไปนะ หมายถึงในเกมนะไม่ได้ออกไป อืม อันนี้ผมก็เปลี่ยนเป็นสีเหลืองนวลๆนะ โอเค แล้วก็เสกออกมาอันนึงก่อนนะ มันไม่ดูสว่างอะเสกมาแค่อันเดียว ใช้ไฟในห้อง IKEA มันก็ น้อยอยู่นะ ก็เสกไว้เยอะแล้วก่อนโอ้ยแสบตามาก โอเค เรามาดูกันนะ ว่า เราจะรอดไหมใน IKEA นี้อะ ถ้าสมมติว่าการก๊อปของอะผมไม่รู้นะ ว่ามันจะทำยังไงทำให้ของมามันแบบมันก๊อปได้แต่ผมอะ กดกดเสกมาเยอะๆเลย ผมก็ไม่ชอบเท่าไหร่นะ เพราะว่ามันจมดินนะ อืม ใครเป็นแบบเนี้ยผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ นะ ก็ ถ้าเป็นในคอมอะผมรู้นะ กดตัว V นะ เอาเป้าไปชี้ก่อนนะ แล้วก็กดตัว V นะ ก็ก็ถึงจะก๊อปของได้ อืม นี่อันนี้ผมก็เสกมาเพิ่มนะ เพราะว่าถ้าไม่งั้น เดี๋ยวมันจะไม่ ครบสี่อันนะทุกคน มันต้องฝั่ง เท่ากัน จึ๊บ โอเค แบบนี้ไฟก็สว่างแล้ว ไฟบ้านนี้ไม่เปลืองนะเว้ย เออแต่ไฟบ้านอื่นก็โคตรเปลืองเว้ยทำไมหันตัวเรามันชอบตะแคงอะไปทางนู้นอะ ใครเป็นแบบนี้ไหม อืมแล้วก็เสกไฟจีนออกมาอีกแล้วนะ เสกไฟจีนออกมาแบบนี้เลย ก็ เสกออกมาแบบนี้ก็ ดูซิว่าพนักงานเกมมันจะ เข้ามาบ้านของผมได้ไหม ก็ ดูกันนะ ก็เสก มาเลยไฟจีน ก็เสกมาอีก นะ เสกมา ชืบแบบนี้ แบบนี้เอามา จึ๊บ แบบนี้ โบะเขาให้อุ๊ยมันดูไม่สวยอะ่ะ ผมก็ ลองมา ทำไม ดูดิมาแบบนี้ โบะเขาให้ โอเค พอได้แล้วแหละ เดี๋ยวเราจะมาตกแต่งกันนะ โอเค กดไป ถ้าใครไม่รู้ว่า เออยามกดไป waypoint กดตรงไหน กดตัวทีนะ ในคอม ถ้าเป็นในโทรศัพท์ผม ผมก็รู้นะ กดไป ไอ้ตรงนี้แหละ อืม ทุกคนน่าจะรู้กันหมดแล้วแหละ โอเค ก็ตอนนี้ผมก็จะเสกพรมออกมานะ เอาพรมมา เออ วางไว้ตรงเตียงอันนี้ อันนี้ผมเอามาแค่เตียงเดียวนะ โอเค อ่ะ ต่อไปเราก็จะเอา เออ อะไรออกมาดี อืม เอาเป็น อุ๊ย ทีวีนี้ เออ สวยมาก ทีวีนี้เป็นทีวีแบบ แนวโค้งๆหน่อย เออ เดี๋ยวผม เอ้า ทำไมเปิดทีวีไม่ได้ เอ้า หยิบมัน เอ้า ไม่ได้เนี่ย เอ้ย ผมขอปรับช้าก่อน โอเคนะทุกคน วันนี้วันที่ห้านะ วันที่ห้าใครเคยเห็นคืนแดงไหม คือผมเคยเล่น IKEA แล้ว วันที่ห้าคือคืนแดงนะ เออ มันมีด้วยหรอ คืนที่สี่คือต้องเป็นคืนแดงนะ ทำไมของผมไม่เป็นคืนแดง ผมเล่นวันที่สี่แล้ว ผมทำไมแต่ก่อนอะผมเล่นวันที่สี่ใช่ไหม มัน มันมีคืนแดงด้วย อืม แต่ยามผมเล่น IKEA ผม ผมเล่นบ่อยนะ แต่ผมไม่ได้ค่อยอัด ไม่ได้อัดนะ อันนี้ผมก็เอาเตียงคู่มา เอาออกมาทำไม เอาไว้วะ ไว้มานะ เอาไว้นอน เป็นเตียง อุ้ย มันไม่สวยอะ่ะ ก็ให้เอามาไว้ตรงนี้กว่า เอาไว้อีกห้องนึงเป็นห้อง เออ นอนเล่นแล้วกัน โอ้ย อะไรมาอีกเนี่ย ก็จะเสกอะไรออกมาอีกดี เออ จะเสกไอ้หลามบ้านี่ออกมานะ ไอ้เจ้าฉลามนี่นะ จะเสกมาเลย วางไว้แบบนี้ อืม วางไว้ตรงนี้ก็ได้ โบ๊ะ เข้าให้ไปเลย โอเค จะเสกอะไรออกมาดี เสกเป็น เอ่อ บันไดละกัน เสกบันไดออกมาทำไม เอามากั้นไง จึ๊บ โอเค เอาบันไดมา วางไว้สวยๆแบบนี้ อ่ะ จึ๊บ อ่ะ เอาตะแคงตัว เอามาทำไม เพราะเราเดิน เดินมาตรงนี้ก็ได้ เพราะว่าผมไม่ได้ปิดห้องไว้นะ เออ อันนี้เราก็หมุน หมุน เอามาโบ๊ะไว้ตรงนี้ เออ จะนอนคนละทิศคนละทางกันก็ได้ โอเค อันนี้ปิดไว้ อืม ยามเราไปนอนเล่นเราก็นอนทิศนั้น ยามเราเออ มาอันนี้ผมก็ตัดมาแล้วนะ เออ อ่ะ ก็เป็นยังไงกันบ้างสำหรับคลิปในวันนี้ผมก็ไม่รู้ว่าจะทำอะไรแล้วใน IKEA นะ เออ ก็วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ